ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย นี่ก็คือเป็นวัด อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ชาวพุทธทุกท่านทุกคนได้ร่วมใจกันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น อ่า สถานที่ อ่า สักการะบูชาของชาวพุทธทั่วทุกมุมโลก อันนี้เป็นวัดลาวที่ อ่า ประดิษฐานที่สร้างขึ้นมาที่ อ่า เมืองฮูสตันเนาะ รัฐเท็กซัส เป็นสถานที่ที่สวยงามและเป็นสถานที่ที่ใหญ่กว้าง เพื่อ พอหลังจากที่มาเห็นก็เป็นสิ่งที่สะออนเนาะ ในการที่ อ่า ที่ชาวพุทธทุกท่านยังได้ อ่า สืบทอดสร้างสาพัฒนาวัตถุของวัดวาอารามและศาสนาวัตถุเอาไว้เนาะ เพิ่นบอกว่าการที่สร้างวัตถุให้เจริญแต่ก็ต้องสร้าง อ่า ใจของตัวเองให้เจริญไปพร้อมกับวัตถุเนาะ บ่แม่นแต่ที่จะสร้างแต่วัตถุเท่านั้น อันนี้ก็คือเป็น อ่า ประตูโขงซึ่งจำลองขึ้นมาจาก อ่า ประตูไชอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ แล้วก็พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เพิ่นออกแบบได้งามที่สุดเนาะ อันนี้ อันนี้คือในประเทศสหรัฐอเมริกาที่เพิ่น อ่า อันนั้นที่เพิ่นได้สร้างขึ้นมาเนาะ ก็คิดว่าน่าจะใกล้จะสำเร็จแล้ว ก็ ก็คงจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละมั้งเนาะ นี่เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดเนาะ อืม ก็ขออนุโมทนาผู้ที่มีส่วนร่วม ขอบคุณญาติโยมผู้ที่มีส่วนร่วม เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกผู้ทุกคน สาธุ